นั่นไม้อย่างนั้นนะเป็นโครงไม้หมดเลย
เส้นทางรถไฟสายมรณะที่
มาแล้ว
ถ้ำกระแส
เขาจะยืนตรงนั้นก่อน
ค่ะ มาแล้วค่ะรถไฟมาแล้วค่ะ รถไฟ มาแล้วค่ะนู่น มาค่ะ ปูอยู่ได้เหรอตรงนั้นปู
หัวรถจักรเป็นตังน้ำ
หัวรถจักรใหญ่นะปู มาแล้วค่ะ
ใบนี้ เป็นหน้าเข้าผิดสายตาเลย
มาแล้วค่ะรถไฟ โอ้ยาวอยู่นะ โอเคค่ะมาแล้วค่ะ ค่อยๆมาค่ะ ปู่ให้มาใกล้ๆปู่ค่อยมานะคะ ปู่ไปรอดูรถไฟ
พอมันเสร็จแล้วมันก็จะผลัก
นี่หัวมาถึงนี่แล้ว มาถึงโค้งแล้วค่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วดีทันได้ดู
นั่งเลยดีง่ายนั่งลงไปประมาณนี้
พ่อหัวมานี่แล้วพ่อไปเร็ว
โอ้ย
มาแล้วค่ะ นี่ มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
มาแล้วครับ ไฟมาพอดี
รถไฟมาพอดีค่ะ
แม่เอาไหม
อ้าวยาวมาก ว้าว
แม่มายืนตรงนี้เปิดไฟให้
มาแล้วมาแล้ว ดูได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ รถไฟมรณะ ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ หนึ่งสามห้าสาม ว้าว
ใช่ เธอขึ้นมาเพื่อส่ง เพราะว่ามันมียูทูบเบอร์ค่ะ
ราชบุรีน้ำตก ว้าว
โอ้ขบวนนักท่องเที่ยวค่ะ มีสถานีอยู่ตรงถ้ำ กระแสค่ะ ที่อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ นี่ค่ะเราดูตรงนี้ ถ้ำกระแสนะคะ นี่ค่ะ